แล้วประมาณอีกประมาณห้าร้อยเมตรฮอด สป่าบ่ถือเลยเออ พอบดองอยู่ผู้เดียวก็เต็มเลยนี่เต็มคอนเลยนะแต่ผู้กับผู้ ปุ๊บนี่ นี่ สบายดีทุกคน สบายดีเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุคน
คือสิแม่นหลังเฮิรนเฮาแล้วตัวสีซิวนั่นนะ
แม่นบ่
แคมกระเบื้องสีแดงนะแม่นละ
อืม ตอนนี้เอาพากันย้ายที่พักทุกคนเลย
คนในบ้านคนนะ
นี่
หลังเฮิรนเฮาแล้ว
เครื่องนะ
แล้วเห็นเห็นเฮาหลังเฮิรนในพาดน่ะ
โอ้โห เลี้ยวหลังขึ้นในพานขึ้นมาเทิงนี่เนาะ
ลึกโพดนะ
มันสูงเทิงภูทุกคนนี่นี่นะ
ชุดนี้ยังบ่มานบ่ว่าเด้อพุ่น
บ้านโน่นมีแต่นี่ไปไกลเติมแต่ประมาณน้องสามสิบปลายกิโล
นี่ก็ภู
นี่ที่ทุกส่ง
นี่วันดอง
โอ้เห็นเห็นอยู่ราคากันน้อยนึงเนาะ
เออเห็นหลังคาบ้านเลยครับนี่นะ ตอนนี้พากัน ย่างจะไปนอนอยู่ ว่าไงกะเทิบหินทุกคนเลยแต่ทางนี้เขาเอิ้นถ้ำนะ นอนในถ้ำทุกคนเลย ไป ส่วนรถจักรเขาก็จอดไว้นอกทุกคนเลยว่าเอาเขามาบ่ได้เพราะมันเป็นหน้าผาเอารถขึ้นมาบ่ได้ ก็เลยจอดรถไว้ลุ่มมันละพากันย่างขึ้นมา ไปนอนอยู่ฟากหนึ่ง เป็นด่านเลยนะหมองนี้เนาะ แล้วประมาณอีกประมาณห้าร้อยเมตรฮอด ฮอดหรือบ่ นี่บ่เอาเลย
เอา
เอาโกย
คนบอกทำว่าซั่น
ก็กระเพิงหินอันนี้นะ
เงื้อมหินแล้วนี่นะ
สงเงบหินอันนี้
โอโอเคนอนได้นอนได้
แต่ก็นอนได้อยู่เนาะ
นอนได้อยู่นะ โอ้เงื้อมหิน มันปิ่นนี่หินทุกคนเลยนะ
เออ
ตัวมันแห้งอยู่เลย
ฮะ มีมีคนมาอยู่บ่นี่
ประจำ
ลมแห้งเลย
โอ้ ไอ้ยะ มันจะนอนหมดกันอันนี้นะ
แต่ก็มาอาศัยอยู่นี่
นอนหมดกันตี้นี่
แขนอู้
อืม
เฮานอนผู้เดียวเฮา
มีมักมีมีอย่างนะเขามากินนะวะ
มองนอน กระเจิบหินเนาะ <laughs> น้อยทำทำหอยติ้วหุ่นใหญ่กว่านี้ได้
อืม
ทำบตีใหญ่กว่านี้ทำอยู่แถวแถวเขตอันมันเบ่ง
ใหญ่กว่านี้นะสิ ทางเทิงมันจะยื้อไปถึงพู้นแหละ
ตัวนี้นี่ใช้คำว่าทำมาว่าเป็นเงื้อมหิน
อืม
เออมิน
กระเซิบกระเทิบหินซื่อ
ได้บ่ได้อยู่นะฝนตกนี่โอ้
นะ
แต่กะหลบภัยได้ดีอยู่สำนี่นะแต่โอเคแล้ว
สบายอยู่ อืม
มองดังไฟเขากับบ่ได้เปียกน้ำอีก
อืม
สบาย
เป็นเงื้อมหินนี่น้อยเลยเป็นแต่เพ่งนะครับนะ
คุยตกปอกเนาะ อืมป่าบ่ถือเลยเออ พอบดองอยู่ผู้เดียวก็เต็มเลยนี่ นะ
BaoThamอยู่เมืองเต็กเลย
คือโลดนะผู้ดีเต็มถ้ำพักเลยพอดีเลยเนี่ยนะ
คือเลย คักอยู่เลยเนาะ
เออเดี๋ยวปะเครื่องปะของมานี่คนนี้นี่ เราจะไปออกไปหาอยู่หากินแต่ไปรอบนี้นี่ แยกรอบนี้นี่ ที่ปล่อยให้พอบันดองกับในพานแก้วเพิ่นไปหาแลน ส่วน BaoTham เองที่ไปหา
เออแยกว่า
พวกกระหอกนะกระไนกระแตบ่นั่นนะเขาแยกกันไปบางเทื่อผู้นึงบ่หมานกะกลุ่มนึงหมานหั่นนะ
แม่นแม่น
ก็มานี่นะถ้าเขาจะไปนำกันเลยสาวบ่ได้คือบ่ได้เลยเด้ไปนำกันได้ คันแยกกันแล้วยังมีรุ่นแน่วิทย์ผู้นึงก็ยังผู้นึงคนเลย อ่ะปาเครื่องประคองแล้วจะค่อยพาออกเดินทางกันเลย
แม่น
ไปเอาวันนี้ แยกโตคนละทาง ผู้เขาในพานไปหาแลนทางพุ่นแหละ ทางทิศตะเวนตกนู่นนะ สมบัติธรรมอีก ไปเอ็น ทิศ ใต้ทุนนะไปทิศใต้ ว่าจะบ่ไปน้ำกันทุนนะคันไปน้ำกันแล้วมัน โอกาสคันถาบ่ได้คือบ่ได้น้ำกันเบิดสอง เขาแยกกันไปบางเทื่อบ่ผู้นึงได้กับผู้นึงได้ กลับมานี่ หาที่ย่างไปมองอันพานแก้วบอก เลาะๆไปตามคีมหน้าผาพุ่นนะ มันค่อยมีกระหอกหลายพุ่นนะ กับมันละมีได้ ไปลองเบิ่ง ก่อนก็ดีก็เข้าไปน้ำกันมันโอกาสเสี่ยงสูงไปน้ำกันนะ แยกกันแค่แน่ยังพอมีรุ่น ทางไหนเนี่ยเป็นหน้าผาพุ่นนะ ย่างไปจะน้อยก็ฮอดนะ ซื้อว่าบ่ฮอดหน้าผาแล้วคนนี้ ลมขนาดบ่ฮอดหน้าผานะ ลมวูวูเย็นนะป๊อดต สมว่าหน้าผาอีหลี แต่ผ่านแก้วมันให้ลงไปครึ่งนึงว่ะป๊อดโธ่ ลงได้บ่นี่ โอ้ โอ้น่าน่าจะได้อยู่ เลาะไปตามตะลิ่งผานะ โอ้ ปางๆแล้วบังไม้บ่เห็น จังได ลงไปลุ่มไปละ ค่อยๆลงไปอยู่แถวประมาณเครื่องกลางเลาะเครื่องกลาง หามึงลงก่อน โอ้โห ฝากภูกำนั่นเนี่ยมองเขา พานนั่น พานมอนมาหาอยู่หากินในภูกำนั่นคนนี้ หาอยู่คนละฝากคนละหน่วยภู หาหมองลงซะก่อน โอ้ สันแท้นี่ โอ้ โอ้ สันสันทนเลย ถือว่าสั้น เราเลาะไปหาหมองลง ยังบ่มีหมองลงเทื่อหรอกเลย มันสั่นลงบ่ได้ อยากลงไปอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเลาะ เออ น่าจะลงได้อยู่ซ้ำนี่นะ ป้าโต พ่อเห็ดหยังคนนี้นะ หลายเลยเนาะ เสียแต่มันแก่นะ ปอเต็มคอนเลยนะแต่พูกกะพู โอ้ น่าจะกินเป็นด้วยเห็ดนี่เด้อ แต่มันแก่นะ ดมบังหอมนะ กินเป็นเห็ดนี่ แต่มันแก่แล้วคนเห็ดนี่ น่าจะแกงกินได้ บ่ทันถ้ามาปรับมันอ่อนเมื่อแกงกินแซ่บกันนะ อ๋อ โอ้ สุดขอนเลย คุณอ่ะ โอ้ เห็ดตะเปาะบ่จักอันนี้ แม่นๆเห็ดตะเปาะขอนเห็ดตะเปาะ ป่วยแมงเลือดหลายทุกคนเลย ตอมหูตอมตาปุ๊บปุ๊บอยู่ อันนั้นเป็นนาผานะ ลงหลุมภูฟากนะ อยู่กับตัวหน้าผาทุกคนเลย สูงเติบได้ลงไปนี่ถือว่าเรียบร้อยเลยนี่ สมในพานบอกกันเลาะตามนาผาเด้อว่ะเออ เห็นเลาะไปตามนาผาเนี่ย โอ้ ลงไปลุ่มมันแก่ละคัก ลงบ่ได้ หาสั้นแห้งเลย ลมแห้งโพดเลย เรามาไกลเติบยังพ่ออยู่ มาไกลแถวขี้มผาพัดลมโอ้ บ่สมประกอบเลย กกไห้พุ่น แต่ช่วงนี้บ่มีหมากกกไห้ช่วงนี้ หมากหมดคันช่วงมันมีหมากนี่อยู่เทิงจอม ภูด่านที่สิ แก่นและมีเนื้อเขาหลายพุ่น บ่พบบ่พ้อหยังนะคนนี้โอ้ เมื่อยเลาะเลาะกะบอนพ้อหยัง มีเสียงนกเล็กนกน้อยคนนี้ เนื้อใหญ่ยังบ่พอเลย อ่า มามื้อนี้ก็นอนคืนหนึ่งคน คืนหนึ่งสองมื้อยังบ่พอหยังนอนอีกมื้อแลงนี่ก็คืนที่สามคืนที่สอง มื้ออื่นก็จะได้กลับคนนี้ บ่ไหวละ บ่พอหยัง ฮะเนี่ยครับแคบมาแล้วบัดนี้ ว่าเลาะตามมันต่อก็หอกครับบ่ได้ก็หอกบ่เข้าจักโต ดังไฟถ่าทีมงานกันทนนี่ หาเขามาฮอด สงสัยอีกบ่โดนกะทีมงานมาฮอดละ ดังไฟเบิ่งเทื่อกะหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำถ่า เขาหาก็มาบางยานี่ครับมันนี่ ลืมมาเข่าเท่านั้น ใครแต่มาไว โอ้โห สัวเขาที่ในสุที่หนึ่งเด็กมันนี่ เดี๋ยวนี้ประมาณโมง สี่โมงปลายหาโมงยังละ สงสัยทีมงานกำลังกลับขึ้นมาแล้วป่ะนี่เพราะมันใกล้สิค่ำแล้ว สำนัดกันคนนี้ มาหอดพอหานาที ทีมงานกับพ่อโบอีกแล้ว สงสัยคืดลืดคือกันแล้วบ่ทรงนี่คนนี้ พากันลงหมดแอมนะ มาหอดแล้ว เป็นไง มานบ่ ฮะ เบิ่งโหมดสิบ่ส่งเลยโหมดสิ ในผ่านกำลังมา สำนัดกันนะสงสัยน่าจะบ่ได้แล้ว เบิ่งทรงเลย มาทำออกมาหอดพอหานาที ดังไฟป่าไว้คราวหนึ่งก็มาแหละ
เมื่อยเมื่อยหาทำ เมื่อยยาง
ซ้ำซ้ำวอหากันเนาะ
อืม
ไปคนละทางกันยังมาพร้อมกันอยู่ <laughs> โหดเลยนี่ว่าสำนัดกันนะนี่
เฮ้ยแม่นไปแล้วนะ
ฮะ มานบ่
อะไร
คิดว่าคิดว่าคือลืดเบิ่งทรงแล้วไปแล้ว ผู้วออกนี่
มึงเจอ มึงเจอ นี่
จะใช่ถุงผมด้วยฉัน
อ้าวโอ้ยแง่ตีนี่นั่น
นี่
โอ้ห่างโป้งกับปลายไม่ได้
เออ
น่าจะเป็นลูกแง่ทุกคนนี่ดิ
กำปลายไม่ได้
คือเมื่อคืนนี้ไม่ได้เนี่ยต่อไปฮะเนาะเขาอยู่คนเดียวเนาะ
ค่ำมืดเลยคนเลย จะพากันข้ามมาเขาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำแล้วจะคอยพากันให้อยู่ให้กินเนื้อกินเท่ากับที่แลนนะทุกคนเลย ในพานเพิ่นหมานแลนกับพบันดองแลนกันใหญ่ซะเนาะประมาณเกือบปลายสามทุกคนเลย อ่ะ ฝัก เห็ดก้อยกิน ก็อิ่มอยู่เนาะ เบียเดียวก็บางเมื่อคืนนี้แหละกินจะไม่ยังหมดทุกคนเลยแลนอาจจะคือกันเพราะลาบเนี่ยมันจะได้หลาย ได้หลายกว่าเขาเห็ดเมนูอื่นทั่วไปลาบนี่พอฝักซะปึ๊ดเธอกระดูกกระเดี่ยว นะเนี่ยได้มันกินได้ยองงี้เทมกันเลยคนเลย ฮะ ข้ามเขาเตรียมหนึ่งเขาน้ำซะก่อนคนเลยจะคอยเฮ็ดอยู่ให้กินเขาก็แน่ ผักหอมมันยังหลายเนาะ อืมไหนดอก อืม เอาหัวลำหลังเอาน้ำมาหัวลำหลังก็ได้ อืมไม่ปัญหาดอกนะ เพราะว่าหมหนึ่งเขามันหัวหน่วยนั่น สิได้หมหนึ่งหน่วยนี้ไป เลยเสือเข่าออกซะก่อน
พอกินเนาะ
โอ้ยเหลืออีก เหลือเฟือนี่นะ หวดรถ
เออ
หวดอันนี้นะน้ำขาดเอาน้ำหวดสะก่อนคนเลยสะก่อนที่หนึ่งนะ เฮ็ดไหนนี่ใช้งานได้หึง
บ่เอาไปเห็นก็ได้ตอนนั้นเนาะ
บอกไปก็ยามันหัวตอนนั้นนะ
โอ้ห่างพอได้ยับตัวนี้เฮา บ่เอาดอกฟืนเอาก่อนก็เงี้ยเด้ เออยังเฮาเออยัง
เออ
ยังยัง
ผมตั้งบ่ถึงลวงตี
บ่ขาเก่าหั่นละ
ถือเนาะ
เออเข้าเออโอ้เมียงเท่านั้นเนาะ
โอเค อ่ะหลังจากที่เขาที่ถามของเขาสุกนี้ ไปหาก้าน เบิ่งกระปาดกันทุกคนเลย บ่แม่นตี้ บ่แม่น หาการเบิ่งกระปาดกันทุกคนเลยกระปาดกับเขียด พอได้มาเติมกันเนี่ยอยู่ในกินตอนแรงเขาเนาะ เบิ่งกระปาดเขียดกันนะ นี่แต่นี่แต่เสียงนะ บ่เห็นมัน นี่นี่นี่ เห็นน้อย มันลีอยู่ป่าไม้พวก มันบ่ออก กระปาดกันบ่ค่อยออก ถ้ามันออกเนี่ยโอ้ ห้อยน้ำไม้ตะปูตะเปดอยู่เลย ปุ๊บนี่ ไปใส่ เรียบร้อยเขาเนี่ย เขียนน้ำมูดานเนาะ เออพอได้ปิ้งย้อนได้นี่เลย
เขาจะได้ฟิวบ่ได้น่ะเออมามาพี่
อืม กระบาตกอ่างคนนี้เนี่ย
ใช่
ผู้
งูกระบาตกอ่าง
น่ะเห็นบ่
ใช่
ดี
เนาะ
เห็นบ่น่ะนั่นน่ะเจนนี่นี่นี่
ใช่ โอ้ทุกคนงูกระบาตกอ่างนะ มันลงไปหากินเนี่ย เขียดนะนี่
เพิ่นไปหากินเขียดตกอ่างคน
เห็นเขียดก็เห็นอะไรนี่
เขียด เสือในใส่
น้ำเลยน้ำเลย
ในใส่นะ เออ โอ้หลายๆเติบเลยน่ะ นี่ เอา ดองแห้งใช่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แยงมือต่อเท่านี้ หาโลกันมาอีก ได้หลายเติบเลยได้ละปิ้งหนึ่ง หน่อยก็เอา ได้ละ
เฮามีเอานะ
ตัวนี้ใหญ่ขนาดตัวนี้นะ เป่งๆเลยตัวนี้ นี่ โอ้ตัวนี้มันใหญ่เลยตัวนี้ ได้หลายเติบนะ โอ้ เป็นปิ้งเลยอ่ะ พามันเนี่ยพวันดองเราไปไปเบิ้งมะเขาก่อนเท่านะ แต่มะเขาสุกแล้วบ่จัก อืม มาแต่การไฟจะมอดเลย แต่ก็ได้อยู่ อยู่อยู่ ความได้เว้ย ฮะเป็นอายแล้ว เด็ก ก็จะได้สวยแล้ว
เขาเฮ็ดแล้วงูน้อยๆใส่หัวแหลมๆนะ
เบิ่งคำมันก่อน <laughs> ก่ายปูออกได้นี่เลย นี่
โอ้ยเนาะ
เออเขาจะเอาย่อมบัวเพชรเนาะ
เนี่ย
คักคักคักเขาทาแต่สมัยแต่เก่ากันนี่แหละ
เออ มีอะไรเฮ็ดนี่นะ
เขาเป็นคำคิดที่ดีมากเลย
นี่ เป็นย่อมบวบ
ยังบวบมันก็ทนนะยังบวบเนาะ
แล้วก็มันบ่ติด บ่ติดเข่าอีก
อืมติด อืม
แล้วก็เฮ็ดได้หลายอย่างย่องปัดโทษก็ได้
อืม มอนเฮ็ดมอนก็ได้
อืม
<laughs>
มันกระดามเด้
บ่มีไม้กระด้ามเลย
เฮ็ดได้ใช่
เอาผ้าแล้วสวย
ก็แล้วแต่หมอดอกมันเป็นวิธีของหมอดอก
เออ
เขาเขาเรียนสูงนะก็บ่ได้ฮู้จักเบิดบ่ใช้ไม้กระด้ามก็ได้ เรื่องสวยเข่านี่เห็นบ่นี่เห็นดิ
อืมเฮาลงงงอยู่
บ่ยากไปซัง
โยโยโย่บ่ยากได้นี่
นี่ ง่ายแล้วนะ
ซอยไฟออกเด้อเขาน้อยเด้อเฮาสิ ปิ้งเขียดน้อย
สวยเขาแล้วเรียบร้อยทุกคนเลย นี่ พอวันดองเพิ่นจะปิ้งเขียดนี่ เพิ่นก็เลยเห็นไม้ปิ้งอยู่ เขียดเขียดนี่เป็นเขียดหินเนาะ คือเขียดโม่นี่แต่
บ่คือเขตหน้าได้
แต่บ่คือเขียดนา
เขตหิน
เอิ้นเขียดหินเท่านี้ ว่าอยู่เห็นมันสวยๆคือหลังมันเนี่ยเขียวๆอ่ะ เออเขาเขียดหินนี่เนาะ
เขตหิน
เออ
ปีหนึ่งพ่อปีหนึ่ง
พอพอปีหนึ่งก็พอละ
โย
อืม ไปแต่ตัวนั้นแหละ สองโตบ่กระปาดนะ
โอ้โหเดียว
ผ่านแก้วเพิ่นเฮ็ดจีแลนทุกคนเลย
สิบเอ็ดไฟ
เพิ่นเฮ็ดอันจะได้ลาบกินบ่
อืมบ่ปีนกับเขตนี่
โอ้ยทุกคนเอ
เออ้ปิ้งเนาะ
ย นะ
ปีนเอา
เออปิ้งเอาก็ได้กันนี่ ปิ้งแลนทุกคนเลยปิ้งแลนกินกับ
มีในเฮ็ดไม่ได้กินทุกคนเลยปิ้งเขียดนี่แล้ว
แต่เก่าเว้า
อ่า
เว้าบ่ได้เครียดเยอะก้อยกิน
เอออันนี้
ใช้น้ำกินบัดบัดแล้วพอได้เครียดสิปิ้งเอาบัด
แม่ เออเขียดปิ้งเอาแซ่บเพื่อกันได้เพราะว่าเนื้อมันอ่อนเด้
แซ่บ อืม
อ่าแลนบ่ใหญ่ปานใด
แบบมันยังไม่
ใครแน่อยู่แถวนี้มีเขียดกินทุกคนเมื่อคืนนี้อยู่บ่มีเขียดกิน
พอดีพอดีกินแซ่บพอดีกระดูกอ่อนทุกคนเลย
อยู่ได้
ไปเก็บขาขาวหนึ่งค่ะได้ปิ้งยอดเนาะ
เดี๋ยวปีย้อน
อืม เถือเมนูเขาไม่ได้สองเมนูทุกคนเลยปิ้งเขียดแล้วก็ปิ้งแลน
อืม อืมแลนส์
ผู้ไทยหรือลาว เขาจะถาม
ลาวกับผู้ไทยอยู่ร่วมกันเนาะ ผู้ไทยสองผู้ไทยลาวผู้หนึ่งอ้าว
ผู้ไทยหรือลาวตัวเว้านั่น
แลน เจ้าเอิ้นอะไรสะ
แล่น
อันกะแลน
อ่ายังอ้ออยู่ถ้าลาวอยู่
กะแลนนั่นแหละ
เอา คำมัน
โอ้มาชุดนี้ถือว่ามวนนะ
ถือว่าได้ได้สองคลิป
บ่ได้เลือกกระมวนอยู่ มันพอ
เอาคือว่ามีความสุขที่อยู่ในป่าอย่างเว้าเด้ซะ
เอาเฮ็ดสองปีเอา
อืม เออสองปิ้งเอา
ง่ายดี
นี่
บ่ซีเรียสทุกคนเลย
แล้ว
อืม
ความสุข
ลูกแห้งบ่ได้นะจะได้โหต่ำพื้น
ใช้เกลือหลายๆมันยังคัก
จะแซ่บบ่
โอ้ยแซ่บแล้ว
การกับนั้น เอ้ย
ได้สองปิ้งสิน้อง
สองปีไหม
เก็บข้าวเดียว
นี่แหละทุกคนเลย เบอร์ซีเรียสยังกินได้ นี่ อ๋อ นี่แหละนี่
โอ้ยคือหอมแท้ว่านี่ หอมเนาะ ที่เขียดกัน
มันไปจู้ว่าโหมันนะ
เดี๋ยวจู้เลย ตัวตรงมันตกเลย ได้อยู่
ไปชื่อบีมันเฮ้ย
โอ้ย พอแห้งรถซะ
โอ้หอมนะปีเขียดภูนี่เนาะ เขียดหินเขาเอิ้นนะเขียดนี่นะ คือเขียดนาเขานี่ แต่สีสันบ่ค่อยคือหลังออกเขียวๆส่วนปิ้งแลนนี่แหละนานสุกเนี่ยนะ
นะสุกเลย
สุกแล้วบ่ ปิ้งนี่ปิ้งของ
เขียดปิ้งไงมาท่านสุกยังก้นมัน
อ่ะตัวตัวโตปิ้งน้อยๆนี่ปิ้งของพ่อบ้าน
ยังขาต้นมัน อืม
ปิ้งใหญ่ของ
สบายสบาย
เฮ็ดน้ำปูกินข้าวกันเท่านี้นี่กินข้าวสุกแล้วล่ะ นี่ โอ้โห ผ่านไม่ผ่านเนี่ยก็ได้บ่ฝนบ่ดิ
เอาคนได้มือเช้านี่คนนี้ได้ได้สำนันได้เหรอ
ฮะ ฝนบ่นี่นะ
เออฝนแล้ว
ฟันปุกปุก <laughs> เอาโกย เอามาปงใส่นี่ทุกคนเลยอันนี้ผ้าเข่าเฮา ฮะ
นี่ได้นี่
อืม
นี่
ได้การได้การอืมมามาคนเลย นี่เขาแรงน้ำกันมานี่นะแรงกะ แปดโมงเก้าโมงยังก็ได้เขาแรงเฮาเนี่ยนะ เพื่อให้ยืนได้กินแล้ว
บ่เคาะก่อนตีงเล่นเท่านี่ หางปุ้งกำป่าย
<laughs> หางกับป่ายวะกำหัวเป็นหางวะ
อืม
อ๋อ
เขตสามปีงนะซ้ำแน่ซึ้ง
อืม
กิน
ปีเขียดคนนี้ โอ้หอมคังเนาะ
คือมาทำได้นะหน่อย มามันก็เมย
ปุ้ง
อืม
โอ้
ยอด
ครับครับครับ
ดูเคยกินนอนทุกคนเลย กินนอน
อืม
มาทุกคนเลยกินเครียด โอ้ เดี๋ยวพี่เอาไปดึงนะ เนาะ เอา เป็นเป็นอาหารนะ อืม
ไหนมอง กินไม่แลนเนี่ย
อืม บุกิน บุกิน
เอ้าอาหารป่า
อืม
อืม
เขากินมาพอแล้ว
อืม
พอวันดองเพิ่นมาหาเฮาเพิ่นบ่ได้คิดจะกินอันนี้ใด
อืมบอกเลยจะกินนะ
เพิ่นกินมาแล้วเพิ่นจะได้ฟีล
ซี่เก้าโต
แบบ อืม
อืม
บางแล้วนี่นะ
เพิ่นจะมากินผักจ้ำแจ่วกินเขียดกินปลาซิวปลาเซลแบบนั้นได้
อืม
คุณว่าถูกต้องแล้ว
อืมเพราะว่าเพิ่นอ่านเห็นแล้วว่าทีมงานเฮาต้องแนวนั้น
อืม
อืม
<laughs> บ่สุกเด้อนี่
บอ ผักแดง
อืม
ผักแดง
อืม
เดี๋ยวนี้ทุกคนเด้อมาเดี๋ยวนี้นะ
กินขี้หน้า
แล้ว ตัวใดก็ปิ้งสำลาบัดนี้
อืม
นี่ทำล่า
อืม
หมอพอแล้วอ่ะ
อืม
เอามาแล้ว ให้หมา
อืม น้ำแดงน้ำ ได้
สบายแต่น้ำล้างมือทนเลยเทิงด่านกะ กินเขาวแล้วกะพอมันเป็นอ่างเลย เป็นอ่างน้ำขังในนี่ แต่จุดเสียของมันก็คือ ยุงยุงไข่ใส่เห็ดให้มียุงหลายอยู่นี่คนเลย อ่ะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ปิดเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบใจเบิร์ทุกคน รับชมคลิปจนจบกันนะคลิปหน้าเจอกันใหม่คนเลย กับคลิปนี้บาย สบายดี